วันนี้เราจะมารีวิวที่พักแบบครอบครัวที่ฟ้าชมคลื่นกองบิน ห้า ที่อ่าวมะนาวกันนะ จะเป็นห้อง Family แบบ deluxe นอนได้ หก คน ด้านหน้าจะติดวิวทะเลนิดเดียวเองก็เดินลงไปเล่นได้เลย แบ่งเป็น สอง ชั้น ด้านล่างก็จะเป็นห้องนั่งเล่นมีโต๊ะกินข้าวมีทีวีตู้เย็น มีน้ำมีกาแฟให้ มีเครื่องอาบน้ำ มีห้องน้ำสองห้อง ห้องอาบน้ำสองห้องอยู่แต่ด้านล่างนะ ส่วนด้านบนจะมีห้องนอนสองห้อง บันไดจะชันนิดนึง ถ้าใครมีผู้สูงอายุมาก็ให้เดินระวังระวังกันด้วยนะ ที่พักที่นี่เป็นเพียงแห่งเดียวนะที่ติดกับชายหาดอ่าวมะนาว แถมที่สระว่ายน้ำก็วิวดีเหมือนกันนะ มื้อเช้าก็จะมีอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ อาหารก็จะผลัดเปลี่ยนกันไปไม่ค่อยซ้ำ ใครอยากมาพักผ่อนแบบชิลๆกับครอบครัวมาได้ที่ฟ้าชมคลื่นกองบิน ห้า จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันนะ